สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำโถงบดยานะคะ ที่ร้านเรามีจำหน่ายที่สองไซส์เนี่ยนะคะ จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ กับไซส์เล็ก ไซส์เล็กนี่ขนาดอยู่ที่เจ็ดซมค่ะ ไซส์ใหญ่อยู่ที่แปดซมนะคะอ่าโถงบดยาก็คือเอาไว้บดยาสำหรับผู้ป่วยที่กลืนยาเม็ดไม่ได้นะคะ ใช้โถงบดยาบดยาให้ละเอียดนะคะ เพื่อคนไข้จะได้กินยาได้สะดวกได้ง่ายค่ะ เรามีจำหน่ายที่ B-MED Shop ทุกสาขานะคะ หรือติดต่อได้ที่ B-MED Shop สาขาอุดรค่ะ ขอบคุณค่ะ
กับสมใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆ แลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน